สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกวางทองค่ะ หนูชื่อน้องกวางทองแสนสวยจ้า มารายงานตัวกับ เอฟ ซี ค่ะ เป็นตัวผู้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ น้องกวางทอง สวยสวย ดูดูตา ดูตาเขา น่ารักมากเลยค่ะ ทำอะไรคะ คุณหนูดูนอนเหยียดแข้งเหยียดขา มีความสุขมากแล้วลูก อุ้ยไปแล้ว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  หนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสามฮึบ กระโดดนานขึ้นแล้วค่ะนอนค่ะ อยู่ข้างหน้าต่างไปดูกันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ